มาแล้วมาแล้ว พี่น้อง ทะเลหาดสวนสน <laughs> หนีจากชายหาดมาเจอชายหาดพี่น้อง มามามา มาเที่ยวชายหาดกัน สวนสนหัวหิน มามามาจอยกันจอยกัน งามบ่ครับพี่น้อง อย่างสวยงามเลย หาดทรายขาว วันหยุดพักผ่อนโอ้ยเขาเจ้ามาพักผ่อนกัน เยอะแยะเลยครับพี่น้องพูน หัวหิน มาแล้วนะหัวหิน ดูดิ ดูดิสวยไหม บรรยากาศ สุดยอด ได้ยินแต่เสียงลมพี่น้อง เสียงลมสุดยอดเลย <coughs> โอ้ สวยกว่าพัทยาสมพระเจ้ามาแต่ทางพี่พี่น้องเอ้ย ลม ลมสุดยอด มีลูกมาเล่นชายหาด สวยครับ น่าเล่นมากเลย ทรายขาวงาม ครับ แตกต่างกันมากเลยกับพัทยา แต่ผู้คนไม่เยอะเนาะ ผู้คนบ่เท่าพัทยาเลย
แตก แตกต่าง
<laughs>
ไม่สุดน่าน่าจะเอาไว้ข้างบนถ้าใครจะขี่อะ
อ้ายมีผู้สาวมาย่างผ่านหน้ากล้องให้ผู้ดีผ่าน เบิ่งเอ้ยพี่น้อง สาวบ่ได้ใส่เสื้อผ้า มาผ่านหน้ากล้องให้ผู้ดีเลย โอ้หาดทรายสวยมากเลย <coughs> มีนาเขาเจ้าบ่อยากไปพัทยาครับ น้ำมันสะอาดเบิ่งเนี่ยมันน้ำเขียวเหลืองจ้ะ ชายหาดก็โพดแท้พี่น้อง อิจฉาบ้านเพิ่นแท้น้อบ้านเนาะ มีแต่เสียงลมแหล้วพี่น้องเอ้ย อู้เมื่อผมจักแม่นหาดอิหยังบ่ทางนั้น ไปบ่ฮอดทางนั้น ทางนั้นเป็นภูเขา ภูเขาติดหาดน่าจะเป็นทาง รอบ ภูเขาล้อมทะเลเนาะ แถวจันทบุรีเนี่ย ครับกลับมาอีกแล้ว นางแบบ นางแบบกลับมาอีกแล้ว ผู้หัวโลน สิย่างอยู่จักหน่อยสิย่าง ปวดขาเว้ย โอ้นั่งแป๊บเดียว ครับ นั่งยี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยมืดฝ่ามัวดินมาพุ่น ฝนมาฝนมา มืดฝ่ามัวดินมาพี่น้องเอ้ย ต้องกลับแล้วครับพี่น้องพุ่น เบิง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 พี่น้อง เอามะนาวเอ้ย <laughs> มะนาววะ หาดสวนสน พี่น้อง ลมแห้ง กลับแล้วครับพี่น้อง ต้องอำลาพาจากแล้วบานครับกรุงเทพมหานครเฮาพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เดินทางกว่าจะถึงเนาะอาจจะมืดลึกพุ่นน่ะ จึงจะถึง กรุงเทพ เทิงค่ำเทิงมืดเทิงฝนเทิงฟ้า มาพุ่น มืดทีบ ไปพี่น้อง เดินทางกลับฮะ